มีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมล่าสุดนะครับบอกว่านายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงแผนปรองดองว่าจะยังคงมีการเดินหน้าต่อไปแต่ว่าจะไม่มีการต่อรองใดๆเกิดขึ้นอีกนะครับขณะที่กำหนดวันเลือกตั้งที่กำหนดไว้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ถือว่ายกเลิกและยังไม่มีกำหนดการเจ้าจนกว่าจะมีสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติไปฟังเสียงนั้นกันครับ
ได้เรียนไปแล้วว่าการตอบรับแผนปรองดองเนี่ยต้องตอบรับเป็นรูปธรรมคือการยุติการชุมนุม เมื่อเขาไม่ยุติการชุมนุมเนี่ยผมก็เดินหน้าในเรื่องของแผนปรองดองห้าข้อ แต่ว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของผมแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปกำหนดว่าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เพราะว่าเขาไม่ตอบรับนะฮะทำให้บ้านเมืองขณะนี้เนี่ยเหตุการณ์ก็ไม่สงบแล้วก็จะมีความยืดเยื้อต่อไป นะครับส่วนการทำงานของรัฐบาลขณะนี้เนี่ย โจทย์ที่ให้กับทางสอชฝ่ายความมั่นคงชัดเจนอยู่แล้วนะครับต้องการที่จะคืนความเป็นปกติกลับมาให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด